มาดูกันที่ตลาดการซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผมสื่ออย่างเดอะมิเรอร์นะฮะออกมาเปิดเผยว่าทีมแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมได้เข้าไปดูฟอร์มในสนามนะครับผมของอดีตกองหน้าเชลซีอย่างแทมมี่อับราฮัมมาหลายครั้งมากนะครับผมในฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะว่าเดอะมิเรอร์นะครับผมออกมาเปิดเผยว่าที่เข้าไปดูฟอร์มของแทมมี่อับราฮัมเนี่ยเพื่อเป็นตัวเลือกสำรองนะครับในกรณีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะไม่สามารถคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาจากสเปอร์ได้ในซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับผมก็ที่ 1 ไม่ไหวฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่2นะครับสำหรับแทมมี่อับราฮัมและต่อมานะครับผมสื่อที่มีชื่อว่าคาซิโอเมอร์คาโตนะครับผมก็เป็นสื่อในประเทศอิตาลีนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้นะฮะแทมมี่อับราฮัมนะครับผมเป็นขุมกำลังหลักนะฮะของโรม่านะครับผมในการคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่นะครับผมก็สื่อเมอร์คาโตเปิดเผยว่าถ้าโรม่าเนี่ยจะปล่อยแทมมี่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้สื่อก็คาดว่านะฮะโรม่าจะเรียกค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านยูโรนั่นเองนะครับผมสำหรับทีมไหนที่สนใจจะคว้าตัวอับราฮัมนะครับผมไปในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก่อนจะจบข่าวนะครับผมเราก็มาดูสถิติของแทมมี่ในฤดูกาลนี้กับโรม่ากันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมในฤดูกาลนี้นะครับผมแทมมี่อับราฮัมลงเล่นให้กับโรม่าไปทั้งหมดนะครับผม46 นัดนะครับทำประตูไปได้ทั้งหมด 9 ประตูนะฮะกับอีก 7 แอสซิสต์นะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมก็คิดว่าการลง 46 นัดแล้วยิงได้ 9 ประตูเนี่ยถือว่าแอบยิงน้อยไปหน่อยนะครับผมแต่ถ้าสุดท้ายเราไม่ได้เคนเนี่ยผมว่าอับราฮัมก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมอาจจะเข้าแผนกับเทนฮากก็ได้นะฮะโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดนักเตะของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ